พี่น้องมื้อนี้พามาเก็บฟืนป่ายางพี่น้องก้อนฟืนไว้แล้วที่มาเก็บยางมื้อนั้นมื้อนี้ลูกๆมาเก็บเก็บยางอีกพี่น้อง มื้อนั้นห้ามีดมื้อนี้สามมีดพี่น้อง มาเก็บอีกแล้ว ยายสมบูรณ์ก็เลยมาเก็บฟืนจ้าเก็บฟืนนำกันได้อจ้าเด้อ ฟืนไม้ยางของเขานี่แหละพี่น้อง โอ้ยมันลืมเอาหมวกมา ว่าอยู่ในป่ายางลืมหมวก คนโดนที่ตัวนี้ ใส่สอบพี่น้อง เดี๋ยวฟืนไปไว้เถอะดังไฟพี่น้องบ้านยายสมบูรณ์ยังใส่ฟืนอยู่ มีฟืนก็ใส่ฟืนมีถ่านก็ใส่ถ่านเนาะ แก๊สก็ใส่ แล้วแต่สะดวกพี่น้อง นี่เขามีฟืนเขาก็ เก็บเอาไปไว้เพิ่นแห้งอยู่เฮียนพุ่นละเนาะ ตอนนี้บ่ได้แห้งก็สิหนักอยู่ละพี่น้องเอ้ย เก็บฟืนเก็บฟืน อยู่ทางปีพี่น้องพี่น้อง สอบอยู่ทางปุ่นก็ย้ายสมุนลืมครับ เราก็สอบมาหาพี่น้อง โอ้มันก็หนักแต่พี่น้องเอ้ย เอามาพี่พี่น้องเอ้ย เปื้อนไปไว้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่มันอึดมันจังบ่อึด ตัดง่ายางออกจากข้างขอบให้ แล้วมันสิไปงำเขาเจ้าเนาะ ข้าง รอบๆให้เฮาพี่น้อง ได้สามสอบแล้วจ้าสามสอบแล้ว คลิปนี้เอาซ้ำนี่ทุกคนจ้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ